ไอ้จานอยู่ไหนวะ
ได้แล้ว ถ้วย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 อยู่ไหน
เชฟอยู่ครับ
อ๋อไม่ได้
เชฟอยู่ครับเชฟ
เชฟมาสุกแล้วเชฟมาสุกแล้ว
เอาเลย
เยี่ยมเลยวันนี้เรามาทำอาหาร สวัสดีครับดีๆต้อนรับสู่ครัวของเรากด A กด A ฟด
กู
ครัวคุณตอย
โอ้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 โอเยโอโอโอเยเยเยโอ
แล้วไอ้โฟร์เป็นคนเสิร์ฟชิบหายแล้วไอ้เทน
เอ้ยน่ะ
<laughs> เฮ้ย
แล้วจานงงวางไงวะ
ไอเหี้ย sound effect YouTube
โอโยโอเยโอเยโอเยไอ้เหี้ยโอเย
กูเป็นใครเนี่ยกูเป็นใครเนี่ยอ๋อตัวสีฟ้า
เออ
เอาของมา
เอาของเอาของของของเชฟเชฟเร็วเชฟเชฟเชฟ
เออ
กดอะไรวะ กด
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูฟังไม่รู้เรื่องมันนี่ไม่ใช่
กด spacebar ทำทำอะไรวะทำยังไงกดกด กดยังไงวะ
เอาไปเอาไปเอาไป
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยแยกกันดูเลยไอ้เหี้ยเอาของกูของกู
เอา
เดี๋ยว
ไอ้กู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 
เอา
อ่าเราลองกดวางอ่าแล้วแล้วแล้วกดอะไร
สับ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 
ผัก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  สับสับยังไงวะ
เอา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 ผักเอาผัก
เนี่ยผักอยู่
มีมีปุ่ม
เอา
บนโต๊ะเนี่ยอยู่บนโต๊ะอยู่บนเขียงอะ
X มีปุ่ม X กับ A อ่ะ
เอาผักมาให้กูดิ
นี่
เออมะเขือมะเขือมาดิ
เนี่ยผักอยู่เนี่ยนี่ผัก กดยังไงวะกดกดกดอะไรสับวะ คลิกเหรอ
อ่า เอาเอาผักมาเอาเอาผักมา
ไม่เป็นไร เฮ้ยเรือจานเรือจานกันดึง
ผักผักอยู่บนเนี้ย เนี่ย เอาผักเอาผักเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นแหละเอาผักไปสับเอาผักไปสับ
ก็กูจะให้อะ
เออ
เอา เอา
เออนั่นแหละมา
ไม่มึงมึงต้องหาปุ่มให้ได้เว้ย
เออ
กูกำลังหาอยู่
มึงต้องเรียนรู้วิธีการ
เหมือนเพิ่งเล่นมันเหมือนเพิ่งเล่น
สับ ใช่กูให้มันหาปุ่มไง
เดี๋ยวเอาจานมา
ทำกูจะสับได้
กูกดจะสับได้
เนี่ยกูส่งกูเสิร์ฟแป๊บกูเสิร์ฟแป๊บอืม
กดไปจนกว่าจะสับได้เห็น
คือ
เดี๋ยวกูมาเขือให้เดี๋ยวกูมาเขือให้มึงเอากลับไปเออ
เออได้แล้วได้แล้วเออรู้แล้ว
เออ
เออ กด control นี่
เอ้ ยจานไม่มาจานจานไม่
อ่าเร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 าเอาเอาสักที
จาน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 ใส่จาน
เอ้ยยี่ไหมยี่ไหมกำลังกำลังเอาไปกำลังเอาไปกูสต็อปไปละ
เชฟ
เอาไปเอาไป
นี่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 ไอ้แล้วเนี่ย เออเดี๋ยวอันนี้สับแล้วนี่หว่า
เออเออ
อ๋อ
เออเออ
เออนี่นี่นี่เออเออเออ
กะหล่ำธรรมดาพวกกะหล่ำธรรมดา
กูกำลังได้เออ
กะหล่ำเพื่อนกะหล่ำนั่นน่ะเออกะหล่ำเอามา
ได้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 
ได้แล้ว
กูไม่ได้
ชิบหาย
เอาไปถึงเอากลับไปเสิร์ฟโฟ
จาน จานโบทจานจาน
แป๊บนึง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 ไอ้เหี้ยนี่ก็เล่นกูจังเลยไอ้สัส
เออได้แล้วเออ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
ได้
มึงแค่ต้องทนให้ถึงเลยแค่นั้นแหละ
<laughs> ไอ้เหี้ย
นี่แค่เริ่มต้นนะเนี่ยไอ้สัส
<laughs> นี่แค่เริ่มต้นนะ อ้าวใครเป็นคนขับนี่
ไปไหน ใครใครขับเนี่ย เฮ้ยมันแย่งกันนะ
<laughs>
กูไม่กูไม่ได้ขับกูไม่ทำแย่นะ เออเออจะเดินแล้วมึงเอ้ย
กูกูกูปล่อยกูปล่อยมือแล้วเดี๋ยวกูปล่อยมือกูยกมือแล้วเนี่ยไอ้ดีเจ
จบ
เฮ้ยเราต้องได้ร้อยแต้มถึงได้ดาวมิชลินเว้ย นี่
เหี้ย
นี่เอาหัวหอมไปสับแล้วไปปานทำซุป
อะไรอ่ะ How to make soup basic soup อ่าเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้กูอ่านก่อนไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยดีซุปเอาไป เอาเอาไป
กูกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
โอ้ไอ้เหี้ย
พวง
สับสับสับก่อนเหรอสับก่อน
ใช่สับก่อนสับก่อน
โอเคโอเคมาใส่
เดี๋ยวเดี๋ยวเสิร์ฟเสิร์ฟให้เดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับคุณละ เดี๋ยวเสิร์ฟให้ครับเดี๋ยวเสิร์ฟให้ กดตัวรีบวิ่งอะ
ยัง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 
อ๋อกดชิป
ไม่มีไม่มีหมดยังหมดยัง โอเค
โอเคโอเคสับเลยสับเลย
ใครมันเป็นคนจัด station วะเนี่ย
มึงไง
ได้แล้วได้แล้ว
ก็มันปาของยังไงวะ
ไม่มีไม่มี
ยังไม่มีอ่ะ
พัก พักนี้ไม่มีวะ
เฮ้ยอ๋ออ๋อสับอันนี้สับไป
ต้มเลยต้มเลยต้ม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 
ไอ้เหี้ย
เอาเฮ้ย อ๋อล้างจานล้างจาน
เดี๋ยวตีแพนไอ้อะไรกัน
เดี๋ยวกูล้างจานเองกูล้างจาน
เฮ้ยใครมันกดใครมันกดสคริปต์กูยังไม่อ่านเลย
เอาเอา
<laughs>
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูล้างจานเองกูล้างจานกูล้างจาน
ไอ้
<laughs> เกมแค่นี้เราจะทำให้เราหัวเราะที่เหี้ยเลยนะ
Look at me, look at me in the eyes! Not as pissed as I am! You fucking are!
แต่หอมอย่างเดียว ชีวิตก็อยู่ได้ โชว์หอมด้วยไอ้สัตว์
เอ้า
กูกำลังสับหัวหอมอยู่
ได้แล้วได้แล้ว กดอะไรกุ้งวะ แบบ
ของกูเป็นบีอะ
ฮะ
โอ้ย
เวลา
เฮียพอ
จะหาเลย
พอเกมมันเงียบมันดูจริงจังไงไม่รู้อะ
กดอะไรแดนวะ
กดกดบีกดบี
จานจานจาน
เชี่ยเชี่ยเอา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 หม้อออกเอาเอาหม้อออกเอาหม้อออกก่อนเอาหม้อออกก่อน
อ๋อ เฮ้ย
ออกแล้ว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 
จามมาจามจามมา
กูเกลียดเสียงเกมนี่นี่วะ
น่ารักดีน่ารักดี
เวรีเวรีฟันดูทรง
เอ้ยเราได้เก้าสิบหกแล้วเราจะได้สามดาวเนี่ย ง่ายตอนเนี้ย ร้านนี้ร้านซุป เมนูเดียว เยี่ยมยอด จาน จาน
แต่จะไม่มาเลย
อืม
นี่ไง
เอามาละ
กูสับอย่างเดียว
แล้ว
กูสับอย่างเดียว
เอาจานมาจานมา
อ่าเป็นงานเป็นงาน
เป็นงานเป็นงานเป็นงานเราเก่งเราเก่งเห็นไหมเราเก่ง นี่ด่านแรกๆด้วย
หางจานไงวะ
กด control
โอเคแหละ กูว่าเดี๋ยวกูต้องไปปรับไอเนี่ยภาพ
เอ้ย เอ้ยจามจามละ
มีหน้าที่หยิบหอมเสิร์ฟแล้วก็ ล้างจาน พวกสูสับ
อ๋อเอาซุปเอาเอาซุปไปนั้นอ่ะนะ
อืม เฮ้ยร้อยหกสี่ได้อยู่ได้อยู่ ไม่ทันแล้วครับไม่ทันแล้วเชฟเชฟไม่ทันแล้ว เยี่ยม นี่
เก็บเป็นเฟรม
นี่คือวันแรกของเรานะครับ เย้เราเราไม่เสิร์ฟพลาดนะครับเยี่ยมจริงๆเพราะที่นี่คืออะไรคืออะไรเพราะเป็นครัวคุณต๋อย
อืม ไม่แดกถือว่าผิด
<laughs>
สองร้อยว่ะ
สองร้อยวะเอ้ยสตรีทฟู้ด
เอ้ยมึงมึงอย่าเพิ่งกดนะเว้ยให้กูดูก่อนก็ได้นะไอ้สัส
โอ้ยเฮียกูมีกูมีหน้าที่สับเลย เอาจานไป
โอเคโอเคหัวหอมหัวหอมไปไหนวะ
เอาหอมหอมเหมือนเดิมเหมือนเดิมเหมือนเดิม
โอเคโอเค
ไอ้เฮียมึงไว้หอมตรงนี้ทำไมนี่เอ้ยคนคนฮัลโหล
กูสับได้ กูสับได้กู
เอ้ยคน
กูสับได้กูสับได้
ได้เลยได้มึงอยู่กูอยู่กู เอาเอาหอมหอม
อ่ะงั้นเหรอ โอเค
หอมมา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 
แล้วเอา ใครใครเอาของสองอันน่ะ
เอาหนึ่งเอาหนึ่งเอาหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ชิดชิดชิด
ของหม้อเดียวมันคืออะไรวะ
โอเคโอเคโอเค
เดี๋ยว ออกก่อน
เฮ้ยเอาออกเอาออกก่อนเอาออกก่อนโอเค
เอ้ยหอมหอมหอมเอาหอมมาเอามะเขือด้วย อย่าเราไป
โอเคโอเค
เอาแล้วใส่จานเออ
โยนมาแล้ว
อันนี้ซุปมะเขือนะ อย่าใส่มั่วนะ <laughs> ไอ้เหี้ย
เอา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 หอมแบบโอเคโอเค
หัน
โอ้ย
หันข้างๆทำไมหอมมันอยู่ตรงนั้นวะ โอเคโอเค เอาเออ
โอเคโอเคซุปซุปซุปได้แล้วซุปได้แล้ว
ซุป โอเคโอ้
โอ๊ย
โอ้ย
จาน
เอ้ยมันไหม้มันไหม้มันไหม้ ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เออ
ไอ้เหี้ยเร็วเร็วเร็วคิดหายเลย เอ้ยเอาเอาหน่อย
เออ
โอเคขอบคุณ
เอามะเขือเทศ
โอ้ยคนคนคนบางคนบาง
ไปต้มขออนุญาตรัดคิว
อ่าเอาไปเอาไป
เอาเอา เฮ้ยช่วยหน่อย เอาเอาหอมมาเอาหอมมา
เฮ้ยกูกูเวเอ้ยคนปังโอ้
หอมอันนึงหอมอันนึงหอมต้องการหอม
ไอ้ไอ้ไอ้
หอม
อันนี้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 กูส่งของแล้วกูส่งของแล้วกูส่งของละ
โอเคโอเค
ออกไปเอาไปไป
มัน
กูเดทเดทกูเดทอย่างเดียวกูเดทอย่างเดียวหน้าที่กูเดทอย่างเดียว
โอ้ยมาฟังกู
เออ คอย
เอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟเอาไปเสิร์ฟ
โอ้ย
เสร็จแล้วชิบหายแล้วเว้ยเออ
เอ้ยไม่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 เอาไปเอาไปเอาไป
เออ เออ เออ
ระเบิดเวลาระเบิดเวลา เฮ้ยเฮ้ย
เวลาอาร์ต
ชิบหายแล้ว ไม่อยากจังว่า
เริ่มประมาณเสียงโป๊ะ
โอ้ยคนนี้
หอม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 
กูแดดกูแดด
จานจานจานเอาจานมาเออนี่
แล้วของไม่ใส่เพิ่งเอาเห็ดมา
เอาเสิร์ฟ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 หน่อย
แป๊บนึงแป๊บนึง
หอม
อ๋อ
หอมหอมต้องการหอม
อันนี้อันนี้
อาร์ต
ไอ้เหี้ยดิวก้อย
อ่ามะเขือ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 
หอม
มึงใจเย็น
ใครมันทำ
เอ้ยล้างล้างจานตรงไหนวะ
ดีดีนี่นี่นะจานนี้ ใส่จาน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 
เอ้ยมึงล้างกันแล้วกันมึงล้างมึงล้างแล้วกัน
จานจานเดี๋ยวกูหยิบจานให้เออดีไงมะเขือเสิร์ฟ
มึงล้างมึงล้างแล้วกันมึงล้างแล้วกัน
เสิร์ฟเสิร์ฟเสิร์ฟ โอเคเดี๋ยวกูล้างให้ นี่ได้แล้วเนี่ย
โอเค โอ้ยแหลกแหลกแหลกโอเคโอเคปุ๊บ มะเขือมะเขือซุปมะเขือ
มะเขือไม่เสิร์ฟไม่สุกไอ้สัสเอ้ย ไอ้เย็นมะเขือพอแล้วเอาหอมมาหอมไปวางในเกียร์ตรงนั้นเนี่ย
โอ้ย อาจารย์อยู่ไหนวะ
ได้แล้ว ถ้วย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 อยู่ไหน
เช็ดอยู่ครับ
อ๋อไม่ได้
เช็ดอยู่ครับเชฟ
เชฟมาสุกแล้วเชฟมาสุกแล้ว
เออเออดีอะ
โอ้ยเชฟ
ไอ้เหี้ยหม้อหม้ออยู่ไหน
นี่
เร็วเร็วเร็ว
หม้อ
เอา
หม้อโอ้ยเย้
กูอยู่ กูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
หยิบมาหยิบมา
กูรี กูรีฝันไว้ไงละไอ้เหี้ย
แล้วมัน
หม้อเอ้ยทำไมอันนึงไม่ไม่เสิร์ฟอ่ะ
โอ้ย ไปเอาจาน
จานจานจาน
โอ้
มา
จาน
โอ้ย
เดี๋ยวจานกูอยู่ไหนเนี่ย
จานอยู่ไหนวะจานอยู่ไหนโอ้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างไม่ได้ล้างไม่ได้ไม่ได้
จานจานอยู่ไหน เสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ยชวนกูทำไมนี่ทำไมพ่อแล้วมันไม่เสิร์ฟวะ
เฮ้ยกูไม่เห็นกูไม่เห็น
เอาได้แล้ว จานอยู่ตรงนู้น
เฮ้ยผักผักเออเออ
เอ้ยเอ้ยเจ๋ง
คุณหมาชิบหายเลย
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ยเลย
ได้อยู่ได้อยู่ไม่มีเสิร์ฟผิดไม่เสิร์ฟผิด
โอ้
นี่
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่แค่แยกแยกหัวเชหัวเชหัวหอมกับมะเขือเทศนะไอ้สัตว์ เออมันกูว่ากูว่ากูได้กลิ่นแล้วว่ะ
ไอ้ใครฝั่งใครฝั่งใครฝั่งแผนกนั้นนะฝากด้วยแล้วกันเดี๋ยวกูส่งของอย่างเดียว
มันเวิร์กบาร์เห็น
มันมาแล้ว
ตี
กระโดดก็ไม่โดดเลยอ่ะ นี่ไงโอ้โหถ้าเป็นพันเลยอ่ะ
อืม